อ่ะมาฮะ ข้อสิบเอ็ดทำยังไงดี อืม เห็นไหม เล็กไปหน่อยไหมครับ โอ้ยก็ยังใหญ่เกิน โอเคได้ประมาณนี้ สองร้อยห้าสิบแล้วกัน โอ้ อย่า โอเคครับข้อสิบเอ็ดฮะ ค่อยๆอ่านแล้วค่อยๆวิเคราะห์ครับ ขั้นแรกเขาให้หรมมาใช่ไหม จำนวนมีกี่จำนวน ใจเย็น จำนวนคือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดถูกเปล่า กับอีกจำนวนหนึ่ง อีกจำนวนหนึ่งให้เป็น x ได้ไหม แล้วเขาให้หรมมา หรมมีค่าเท่ากับสิบเอ็ด แล้วเขาให้ครนมา ครนมีค่าเท่ากับหนึ่งห้าเจ็ดสาม กินอะไรฮะ เล่นไพ่ หนึ่งห้าเจ็ดสาม เอาละคิดได้แล้วเมื่อกี้เราเรียนมาแล้วมันมีสูตรใช่ไหมสูตรคือ สูตรคืออะไรทบทวนสิ หรม คูณครน เท่ากับจำนวนคูณกัน ใช่ ถูกต้องนี่คือสูตร เห็นไหม เพราะนั้นก็ ตั้งเลขเลย เราก็เอาหรมคูณครนเลยสิบเอ็ดคูณอะไรฮะ จะเท่ากับจำนวนคูณกันก็คือหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดคูณ x จบไหม โอเคป่ะ วิธีแก้สมการอันนี้ก็คือเอาหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดไปหารกี่ข้าง สองข้าง สิบเอ็ด สิบเอ็ดได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะหารกันตรงนี้เหลือสิบเอ็ด เพราะนั้นคำตอบก็คือ คำตอบคืออะไรฮะ หนึ่งห้าเจ็ดสาม หนึ่งห้าเจ็ดสามหารด้วยสิบเอ็ด ใช่ได้หนึ่งครั้ง สิบเอ็ดเหลือสี่ สิบเจ็ด ได้สี่ครั้ง สี่สิบสี่เหลือสาม สามได้กี่ครั้งครับ สามครั้ง จบละ เพราะฉะนั้น x จึงมีค่าเท่ากับ หนึ่งร้อยสี่สิบสามครับผมเป็นคำตอบ โอเคไหม ได้ไหมฮะชัดไหมครับ มีตรงไหนที่ สงสัยไหมครับ ได้เนาะเพราะว่าสูตรมันคือสูตรเดิม คือ